ในคลิปที่แล้วนะครับผมได้ทำการสร้าง entity ชื่อว่า to do ขึ้นมานะครับ ก็คือเป็นคลาสที่แทนข้อมูลนะครับ title นะครับ subtitle แล้วก็ ID เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ คราวนี้ในเบื้องต้นก่อนเนี่ยนะครับ ในคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับผมก็แค่สร้างมาดา คราวนี้ผมจะเอาข้อมูลที่ผมทำการรับมาจาก controller นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน to do service นะครับ ผมจะเอาข้อมูล title แล้วก็ subtitle เนี่ยยัดเข้าไปนะครับใน array ตัวนี้ ก็เบื้องต้นนะครับ ผมมีความจำเป็นต้องทำการ หมายตรงนี้นะครับ แล้วก็ <coughs> ทำการเตรียมสร้าง ตรงนี้ผมอาจจะทำการจำลองเหมือนกับเป็นข้อมูล array empty ว่างๆมาก่อนนะครับจากนั้นเนี่ยผมก็จะเริ่มทำการยัดเข้าไปนะครับโดยการสร้างเป็น object มาตัวหนึ่งก่อน constant นะครับ ตามด้วยคำว่า to do เท่ากับครับ แล้วก็ new ครับ แล้วก็ to do นะครับ แล้วก็ พิมพ์คำว่า to do ครับ แล้วก็ dot แล้วก็ id ผมจะทำการใส่ค่ามั่วๆไปก่อนนะครับ ตัวอย่างเช่น ผมใส่คำว่า 1 นะครับ แล้วก็ to do นะครับ dot title ครับ ก็เท่ากับ title ที่วิ่งเข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็ to do ครับ dot subtitle นะครับ ก็เท่ากับ subtitle ที่วิ่งเข้ามา จากนั้นผมทำการยัดข้อมูลเข้าไปใน array ตัวนี้นะครับ โดยการใช้คำว่า this ครับ แล้วก็ to do array dot push ครับ นี่ก็สั่งในการยัดนะครับ แล้วก็ตามด้วยคำว่า to do ง่ายๆ คราวนี้เราจะทำการ prove ว่าเอ๊ะมันยัดเข้าไปได้จริงหรือเปล่า ก็วิธีการง่ายๆครับ ในกรณีนี้นะครับ ผมจะทำการสร้าง service ในตัวนี้ชื่อว่า get นะครับ to do นะครับ ก็ในเคสนี้ผมก็เพียงแค่ให้เจ้าตัวฟังก์ชันเนี่ยนะครับทำการ return นะครับ เจ้าตัว to do array ออกมาทั้งหมดแค่นั้นเองครับ คราวนี้ผมก็เพียงแค่ต้องไปที่ controller ส่ง get แล้วก็ให้มัน return ค่าเนี่ยกลับมา ผมก็ทำการกด command P นะครับหรือ control P แล้วก็ไปที่คำว่า controller ของ to do ครับ แล้วก็เปลี่ยนจากตรง route get นะครับที่ของเดิม hard code นะครับ ก็ลบนี้ทิ้งซะ แล้วก็เป็น this dot นะครับ แล้วก็ to do service ครับ dot get นะครับ to do วงเล็บเปิดปิดครับ เอาละเรามาทดสอบกันเลยนะครับ ผมก็จะใช้เจ้าตัว postman เนี่ยแหละในการสร้างตัว route เพิ่มอีกตัวแล้วกันนะครับ ในการโคลนนะครับว่าคงโคลนได้แล้วคราวนี้ ก็ rename นิดนึงครับ จากนั้นก็ตั้งชื่อว่า get นะครับ to do นะครับ แล้วก็ <laughs> มันไม่ยอมมานะครับ แล้วผมคิดว่ามันจะมา เอาล่ะ ก็ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ enter เลยครับ ก็น่าจะได้ array โล่งๆ เพราะว่าเราไม่มีการ add คราวนี้ผมจะมาที่ตรง add to do นะครับ แล้วก็ยัดตัวนี้เข้าไป ก็ปึ้ง send ครับ เอาละผมจะมาที่ตรง get to do นะครับ แล้วก็ send ดู ก็จะเห็นว่าข้อมูลมาแล้ว 1 ชุด ถ้าเกิดผม add มากกว่า 1 ชุดนะครับ เช่นอาจจะ add เจ้าตัว react เข้าไปนะครับ ปึ้งนะครับ แล้วก็มาที่ตรง to do ครับ ในเคสนี้ก็จะเห็นว่า ก็จะเพิ่มใหม่ชุดหนึ่งละ Angular React จะมี Vue มี IoT อะไรก็ยัดเข้าไปนะครับ เอาล่ะ <coughs> อันนี้น่าจะพอเห็นภาพ flow การทำงานละนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดเราต้องการที่จะเขาเรียกว่าอาจจะทำการเพิ่มแล้วก็ลบด้วยล่ะทำยังไงนะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้าค่อยว่ากันนะครับ แต่เราจะเริ่มเห็นแล้วว่า ID ตัวเนี้ยมัน fix อย่างเงี้ยมันไม่ได้ ID มันต้อง unique เดี๋ยวในคลิปหน้าเราจะต้องทำให้ ID ตัวเนี้ยมัน unique โดยการใช้อะไรบางอย่างนะครับ ลงแพ็กเกจเพิ่ม โอเคครับ สวัสดีครับ